สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ สักครู่นะคะ ขอดูเมนูก่อน ได้เลยค่ะ เลือกเมนูก่อนได้เลยค่ะ
กินอะไรดีวะ อีดอกพนักงานมองกดดันกูมาก อุ้ยลูกค้าใหม่มาว่ะ
ลูกค้าด้านหลังรอสักครู่นะคะ อ๋อค่ะ รอได้ค่ะ รอได้
โอ้ยอะไรดีวะคิดไม่ออกอ่ะ อันนั้นก็แพงเกินไปอะตังค์ไม่ถึง
ให้แนะนำไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ เลือกดูก่อนได้เลยค่ะ พี่เลือกก่อนไหมคะ เลือกเลยค่ะ เลือกเลยค่ะ รอได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณลูกค้าสามารถรอได้ค่ะ
โอ้ยเอาอะไรดีวะคิดไม่ออกอ่ะ งั้นก็
เอาชาเขียวปั่นค่ะ โอเคค่ะ รับเป็นชาเขียวปั่นนะคะ หวานมากหวานน้อยหวานปกติดีคะ เอาหวานน้อยนะคะ สแกนจ่ายหรือเงินสดคะ ขอสแกนจ่ายนะคะ ได้เลยค่ะ สแกนด้านหน้าได้เลยค่ะ
โอ้ยเน็ตเป็นไรอ่ะ
ขอสแกนใหม่อีกรอบค่ะเมื่อกี้หลุด อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ สแกนใหม่อีกรอบไปเลยค่ะ สักครู่นะคะ เน็ตหมุน รอได้ค่ะ รอได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วเน็ตเป็นบ้าเป็นบออะไรมันหมุนในตอนนี้ โอ้ยกูจะบ้า
พี่ๆรอสักครู่นะคะ คนข้างหน้ายังไม่เสร็จค่ะ ลูกค้าด้านหลังอีกประมาณร้อยคิวรอสักครู่นะคะ
โอ้ยอีเหี้ย